ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ครับมาโค้งสุดท้ายของปู่สามแปดกันพี่น้องผู้ชมอ่ะมาตามกันดูว่าปู่จะฟันให้ตัวไหนโค้งสุดท้ายอ่าสำหรับที่ที่เข้ามาอ่าที่รอคอยกันแอดมาตามปู่สามแปดให้เราด้วยครับพี่น้องเด้ออ่ามาดูกันนะครับ ปู่จะฟันตรงให้ตัวไหนอ่าเลขตัวไหนกันมาดูกันนะครับผม
คนคือมักแต่
สูตรได้ก็ถือเบิดบ่ปู่
โอ้ยเจะสุด
กราบนมัสการครับผม
เออเจริญพรเจริญพร
ครับนมัสการครับผม เอามาตาม
สูตรเด้
เอาเป็นโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
โอ้
คือโค้งสุดท้ายกันเนี่ย
ย คงสุดท้ายก็เน้นตัวเดียวเท่านั้นแล้วเลย
ครับผม โอ้ปูจะเน้นให้ตัวเดียวเล่นมาปู
นี่จะสูตร นี่จะสูตรถึงๆแม่งยังคนสูตรล่างไหม
ผู้ ผู้ที่เน้นในแขนแขนเลขโค้งสุดท้ายนี่
สูตรล่างไม่ใช่สูตรถึงๆเด้
สูตรสูตรล่างสองตัว สองตัวมาตัวน่ะปูมาให้เบิ่งในอยปู นี่บ่สองตัวมาตัว
นี่ อันนี้สองตัวมาตัวนี่ก็แปดเลยบน
ครับผมมามา
นี่บน
ให้ผมไทยให้
หลักหน่วย
เอฟซีเบิ่งครับผม
หลักหน่วยแปดบน ขนาดสองตัวนี่
นี่สองตัวมาตัวนะปูนะ
เจ็ด เจ็ดว่าหันเห็นบ่หัน
ครับผม
ศูนย์เจ็ดปูก็ถือศูนย์เจ็ด แปดงวดนี้ เห็นบ่หันนี่
ครับสองตัวมาตัว
หกปูซื้อแปดหกได้หลายเห็นบ่หันออกเก้าหก
ครับผม
ปูมั่นใจหกหลักหน่วย
อืม
สองเห็นบ่หันออกมาก็ยังสิบสองนี่ปูถือสิบสองก็ถือ
ครับผม
นี่ หลักหน่วยว่าพลาด แปดแปดหลักหน่วยหวดนี่ ไปบ่ซื้อแปดหลัก
แปด
แปดหลักหน่วย
หน่วยบนบ่ถือเลย
แปดหลักหน่วยเนาะปูเนาะ
อืมบนแปดหลักหน่วย
อันนี้คือคือสองตัวมาตัว
บนบน
เออนี่ว่าพลาด อันนี้เจ็ดตัวมาสามตัวมีแปดอีกมา
เอาเก็บตัวสามตัวเบิ่งแล้วบัดนี้ปูให้ให้เอฟ
โอ้ยบ่ผิด
ซี เพิ่นเบิ่งนำแหน่
บ่ผิดหรอก
ครับผมเจ็ดตัวมาตัวเจ็ดตัวมาสามตัวบ่ปู
มาสามตัวเลยแค่
อ่าเจ็ดตัวมาสามตัว
มันถ้าผิดจังหวัดอันนี้ก็ได้
ครับผม
มาของแปดเนี่ยปูมักแปดเนี่ยบน ปูมักแปดเลยลักหน่วยบน
งวดดิโอ้
เห็นว่าหันนี่ปูถึงปูเพิ่นเอาแปดนี่ลักลอยมันไปใส่แปดเจ็ดหนึ่งเพิ่น <laughs> ปูวามเลี้ยนกันโพด
โอ้ปูหมึกมันซึมใส่กันใส่ปูตัวไหนปูปูสี่นะปู
โอ้ นี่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 
โอ้นี่บ่
หมึกหมึกมันซึมใส่
นี่
หก
กัน
เจ็ดแปดเก้าสองสามเนี่ยบ่ปู
นั่นล่ะมา
อัน
สามตัว
อันนี้เจ็ดตัวมาสามตัวนะปูเนาะ
มาสามตัวเอาแปดไทยอยู่นี่ก็จับไทยล้วนก็คือเคลื่อนตัวเลข
ครับผม
แปดไทยนี่ก็ลงเอาหกตัวนี่ใส่
อืม
เอา เอฟ ซี ครับผมมันจะตาลายหน่อยนึงนะพี่น้องถ้า
อืม ก็ถือขึ้นจ้ะ
เอฟ ซี ตาลายก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาดีพี่น้อง
<laughs>
เจ็ดตัวมาสามตัวของปู
นี่มาผ่าจังหวัดเทียนบ่เปีย
มื้อนี้ มื้อนี้แอดจะ เอาให้ เอฟ ซีเบิ่งทุกสูตรครับผม
อีหลีเด้นี่เบิ่งหยังเบิ่งปูบ่โพดเด้
โอ
นี่ลูกสาว้ถือแสนแปดนี่ก็สองนี่สามห้านี่
ครับผม
ตลอดเท่าอยู่นี่ว่าถ้าผิดจังหวัดแม่
บ่
อ๋อนี่ว่าหันกับปูถึกนี่เด้ศูนย์เจ็ด้
โอ ครับผม
นี่
งวดงวดนี้งวดนี้ก็มี
นี่ แปดท้ายนี่เอาตัวเดียวนี่ก็ปลดใช่ไหมปู
หมด
หกแปดตัวเดียวปู
หกแปดตัวเดียว
เออเท่านั้นแหละ
อัน
บน
อันนี้เลขปูบ่ได้เปลี่ยนเลยตัวนี้บ่ครับ
บ่เปลี่ยนแล้ว
ถ้าปูให้ต่องวดบ่เปลี่ยนเลย
บัดนี้บัดนี้บัดนี้หกหกตัวมาสองตัวรูปปูนี่
บ่แล้ว เออไผไผที่เอาก็เอาตัวนี่
ครับผม
ปูให้แปดท้ายตัวเดียวชื่อบดนี่ถือรวดนี่
โอ้
นี่นี่นี่
แปดหลักหน่วย
เออแปดละหน่วยนี่นี่เจ็ดแปดหกแปดเก้าแปดศูนย์แปด สามแปด
ครับผมโอ
ไปเสร็จตัว สอง้แปดเนี่ยมันก็ถือละ
ครับผมโอ้ถือเล่นมาปู
เอาแปดท้ายตัวเดียวอยู่นี่
ครับแปดท้ายแปดเป็นหลักหน่วย
เห็นบ่ว่าหันปู เจ็ดท้ายตัวเดียวเห็นบ่หัน
ครับผม
นั่นมันก็ถือแล้วนี่เห็นบ่หัน มันก็เข้าทุ่มอันปูว่าอันเลข แปดกับมันมาสอง
ครับผม
สุดท้าย เห็นบ่หันนี่ มันก็ถือด้วยนี่นี่แปดท้ายตัวเดียวนี่
โอ้ครับผมมือที่
เข้าตัวนี้ห้าก้อนเข้าเจ็ดนั่น นั่น ศูนย์เจ็ด
เออเอาเอาปูแปดคือส้นแปดปู
นั่นแหละเราเอาสองสูตรนี่
สองสูตรเอา
สองสองสูตร
คือเข้ากันนะ
สูตรที่เอาสูตรที่ส้นกันมาลงครับปูเนาะ
สูตรร่วมกันเอาแปดนี่แหละนั่น
ครับ
ครับผม
ร่วมรับหน่วยด้วยสูตรสองตัวนี่
โอ้ครับผม
วันก็แปดห้าก้อนนี่เด้เห็นว่าเจ็ด ห้าก้อนก็หกนี่ปู <laughs> นี่
ครับผม
เรียกบนเรียกล่างก็เอาทำแบบศูนย์น่ะ ปูวางหันศูนย์บ่มาล่างบันง้อมาแล้ว
โอ้งวดนี้มาแท้ที่ปูอันนี้ก็เจอันนี้อันนี้ก็เจ็ดส้นปู
สอง นี่คือสองตัวมาตัวนะครับปูเนาะ
นั่นแหละเห็นบ่นี่
อันนี้เจ็ดส้นก็มาเจ็ดเจ็ดหลักหน่วย
นั่นแหละ หกเจ็ดนั่น
แปดส้นแปดส้นก็มาหลักหน่วย
ลักน้อยก็ยังวะ นั่นดินี่แปด
แล้วแล้วไอ้
อืม
ไอ้หกตัวนี่หกตัวสิมาสองตัวสิมาตัวใดปูมาเบิ่งหน่อยปู
นั่น มาสามตัวปูก็แปดแล้ว
ปูเอาแปด
เออคือเก่าแล้วแปดลักหน่วยบน
คือแปด แปดจากหน่วยบนคือเขา
เออ
ครับผม
หกแปดก็ยังวะ
โอ้ครับผม
<laughs> มาเก้าหกแปดก็ได้ศูนย์หกแปดก็ได้
ครับผมเจ๊เบิ่งมาว่าให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งหน่อยครับปู
<laughs> นี่ก็เก้ากับศูนย์เอาไปใช้กันกับศูนย์สามสามศูนย์ แปดเก้าเก้าแปดนี่
อันนี้อันนี้สูตรล่าง
เออสูตรล่างเด้อนี่เด้อแปดเก้าเก้าแปดศูนย์สามสามศูนย์ สูตรนี้
ครับผม
ต่อมาอีก นี่ก็ศูนย์แปดคือเก้า นี่มาใส่นี่ก็ศูนย์สามสามศูนย์นี่
ครับผมโอ
ครับ
้
นี่แหละตัวตัวมันจะออกศูนย์สามตัวคนดับดับนี่แหละ
ครับผม
สามศูนย์ศูนย์สามตัวดับดับนี่แหละคน ให้ว่าดับนี่นั่นแหละผู้ที่บ่ถือเลขผู้ที่บอกให้เด้อ
ผู้ที่ผู้ที่ว่าถึงเลย
เอา
นี่ศูนย์แปดบอกกัน
ครับผม
ศูนย์สามสามศูนย์มีเท่านี้ตัวนี้ ซุ่มที่บ่ถือเลขนี่ดับโลดลงไป นี่คืออะไรนี่นี่สามกับศูนย์นี่แปดนั่นนี่เก้ากับศูนย์
ครับผม
นี่ว่าพิจารณาดอกอยู่นี่ก็ได้
ครับผม
นี่เห็นบ่นี่เก้าสองนั่นเห็นบ่หัน
อืม
นี่สองกับสาม นี่นี่ก็เก้าสองนี่เห็นบ่หัน
ครับผม
ออกมานี่ก็ศูนย์สอง มานี่คือกันเลยนี่ สองตัวบนโอ้สองตัวล่างนี่บ่พิจารณานี่ก็ได้
อันนี้อันนี้ อันนี้สองตัวล่างบ่ปู
เออนี่ก็บ่พิจารณานี่นี่เห็นบ่
สองตัวละ
เก้าสองศูนย์สองศูนย์หก ศูนย์เก้านี่เห็นบ่หัน ห้าแปด หนึ่งศูนย์ ศูนย์สามเห็นบ่หัน
ครับผม
ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด สามศูนย์บ่ผิดจังหวัดนี่ก็ได้
ครับผม
ล่างเฉพาะนี่
โอ้ล่างโดยเฉพาะนี่ก็บ่ผิดจังหวัดบ่สูตรนี่ปู่
บ่ผิดจังหวัดนี่นี่ก็เก้ากับศูนย์มันหันสองกับสามปูวงสองไปกวนมันหันเห็นบ่หัน
โอ้ครับผมบัดนี้บัดนี้เก้ากับศูนย์ปู่วงให้โกไอ้ที่เก้า
เห็นบ่หันนี่ เออ เก้า เก้ากับศูนย์ปูก็มักเก้าทั้งศูนย์เลยวะ
ครับผม
มักมักทั้งเก้าทั้งศูนย์นะปูเนาะ
นี่คือมันก็มีแปดมีสามมีศูนย์คือเก้าไหมนี่นี่ออกน้ำกันก็ออก
ครับผม
ออกน้ำกันได้อยู่นี่
โอ้ครับผม
ออกน้ำกันได้นี่เด้ออยู่นี่เด้อสองตัว บนบนล่างสองตัว
สองตัวล่าง
สองตัวล่าง
นี่นี่สามศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์แปดแปดศูนย์เนี่ย
ครับผม
กันว่าใช่เก้ากันนี่แปดเก้าเนี่ย เก้าแปดเนี่ย
ครับผม
ผู้พิจจังหวัดหรอกเรียก
อืม
ผู้สิถือเบิ้ง บอกคักไปนี่ว่าถือคือเก่า
ครับผมแม่น
นี่นี่คือกันนี่
ครับ
ล่างคือเก่านี่
ล่าง
โอ้อันนี้ก็ล่างคือเก่าบ่ปู่
นี่ ล่างคือเก่านี่
อันนี้ก็ล่าง
ไม่ใช่นี่ นี่แปดเก้าเนี่ยคือเก่า นี่ก็สามศูนย์เนี่ยตัวเก่าลงตัวนี้เบิดเลข
ครับผม โอ
เก้า
้ลงตัวนี้เบิดติปู่
หลายศูนย์ลงตัวนี้เบิดบ่เกินนี้
ครับผม
ตลอด
เอาปูปูอันนี้สองตัวมาตัวบ่ครับนี่
มาตัวนี่ว่าพิจารณาเดียวนี่ก็ได้
โอ้สองตัวมาตัวนี่นี่
เออนี่
โอ้งวดนี้มาเก้ากับศูนย์
อยู่นี่ก็สองอยู่นี่ออกใช้กันอยู่แล้วเอามาใส่เป็นก็ถือคือเก่า
ครับ ครับโอ
โอ
้
มันบ่ผิดจังหวัดไหม
้ ครับผม
ว่าจัดปูสิถือดูบ่เนาะ
ครับผม
ปูไอ้เจ้าว่าถือปูก็ถือไปคือเก่าไหม
<laughs>
นี่แม่เฮ็ดจังได๋ ใช้สิวางเลยก็สร้างที่เรียกปูมันบ่ผิดนะ
อืมเก้ากับศูนย์ทุกสูตรเลย
นี่เบิ่งยังนี่เหลือเดี๋ยวนี่นี่นี่ นี่มาสองตัวอีกนี่ก็ได้
ครับผม โอ
บ่ว่า
้
ว่าแม่นสิเฮ็ดใส่
แส
คนละทีมันก็มาเข้ากันคือเก่า
แสดงว่ามามาเข้ากันคือเก่าเนาะปู่
คือเก่าตัวนี้นี่
อ่าเข้าตัวนี้
นี่ศูนย์กับสามนี่แปด
เนี่ย ครับผม
เนี่ยกับเก้าเนี่ยคือเก้าตัว
กับเก้า ครับผม โอ้ ครับผม
แล้วบ่ชื่อ ตัวตัวคนดับเนี่ยมันจะออกตัวสามศูนย์ศูนย์สาม
ครับผม โอ้ ตัวศูนย์สามสามศูนย์นี่ที่ปู่
นั่นแหละตัวมันสิดับตัวมันคนที่บ่ถึงนี่หรอก
เอ้า
ครับผม
ตาเลขออกแล้ววันวันที่อะไรวะผมมาหาปูเลขแล้ววันที่สิบหก เมื่อวันที่สิบหกปูคือบ่เขียนให้
ผู้กายฮะ
อันปูคือบ่ให้ผมสามศูนย์ตอน
เอามัน
ปูปูบ่ได้จับให้เด้
อยู่นี่ก็มีเนาะ นั่นแหละก็มีเท่านั้นแหละเนาะ
นี่แหม
เอาใส่ใช่ไหม
แต่ว่าเลขแต่ว่าเลขมันมีอยู่ปูนี่
เออนั่นแล้ว
แต่ว่าปูปูบ่ได้เขียนให้
เอา
บ่สู้ปูบ่ได้เขียน
มีก็มีอยู่แล้วบ่
เออนี่เด้แต่ปูบ่ได้นี่
นั่นนี่ บ่ผิด
อันนี้ปูให้แต่วันที่สิบหกพุ่นน่ะแต่เลขออกแล้วพุ่นน่ะ
เออเออเออนั่นแหละเจ้
นั่นน่ะ
ปูก็ยังว่าอยู่
บัดนี้ยังยังมันเป็นตัวเดิมอยู่บ่ปู่บัดนี้
ยังเลขเลขปูยังตัวเก่าตัวเดิมบ่
ตัวเดิมตัวเดิมคือ
เอา
ตัวเก่า
บ่เปลี่ยนแปลงเด้
ตัวเดิม เอาตัวเดิมโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง
ตัวเก่าแล้ว
ครับ
ครับผม
อันนี้บ่แม่นปิดไว้
เป๊ะเป๊ะจะเพิ่มเป๊ะจะเพิ่มสามศูนย์เท่านั้นนะปู่เนาะ
เออ เออสามศูนย์ศูนย์สาม
มีเออมีแต่สามศูนย์ปูว่า
นั่นแหละสามศูนย์ศูนย์สาม
แต่ว่ามันมีอยู่นี่เจ็ดตัวนี่แต่ปูบ่ได้เขียนให้นี่
เออนั่นแหละนะ
ครับผม
ออกเสื้อกันยื่นยื่นนี่มันมาเสื้อกันมันคิดแล้วมันมาเขาจะศูนย์กับสาม สามกับศูนย์
อืม
บ่ผิดหรอก
อืมปูว่ามันสิเรียนเนี่ยแต่สามศูนย์นี่
บนบนวิ่งบนวิ่งแปดมันบ่ของปู่
นั่นใส่รวด เออเออแปดถ่ายแล้ว
เอาสามศูนย์ให้ศูนย์สามปู
ศูนย์สามสามศูนย์เอาไว้รอดมันมาน้ำกัน
โอ้ มานำกันเอาสามศูนย์กัน
ธรรมดาศูนย์สามตัวเดียวเดี๋ยวผู้ให้ตัวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา
นี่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 ลืมลืมลืมบอกตัวเดี๋ยว นี่นี่สูตรนี่ นี่สูตรนี่นี่นี่หลักสิบ เก้ากับศูนย์หลักหน่วยสามกับสี่ นี่ได้สี่ตัวนี่สูตรนี่ได้สี่ตัว
โอ้นี่สุดหลักสิบมันบ่นี่ปู่
เออนี่นี่ได้สี่ตัว
เออนี่พี่น้องต้องการนี่
นี่สี่ตัว
ครับผมนี่นี่
อยู่นี่ มาหนึ่งคู่อยู่นี่เนี่ยศูนย์สามศูนย์สี่
เออ
เก้าสามเก้าสี่ ปูมักศูนย์สามเดี๋ยว
เออ
สูตรนี้ว่าสูตร
โอ้
ปูมักศูนย์สามเบิ่งได้สิ
ปู
เอาอีกวันเนี่ยสูตรนี้ นี่แหละสูตรตัวเดียวนี่ศูนย์สามตัวเดียวของหมกนั่น
โอ้สูตรตัวเดียวนี่ที่ปู่
เออ
โอ้ปูคือว่าแง่เดี๋ยวปู
<laughs>
ออกแล้วปูศูนย์แล้วนั่น
ออกแล้วบาทนี่
ฮะ นี่เห็นบ่หันนี่นี่
โอ้ก็ได้ศูนย์สามคือเก่าอีกมาปู่
ศูนย์สามคือเก่าเลย
นี่เห็นบ่ปูว่าสองไทยนั่น นี่
ครับผม
เก้าสอง ศูนย์สามบัตรนะ
ครับผม
ซุ่มดับดับเนี่ยมันถือว่าถือเล็ก
อืม
<laughs> ซุ่มว่าเลขดับเดียนมาปู
เออเออนี่นี่นี่ นี่เก้าสองหันเห็นบ่นี่ศูนย์สอง นี่ศูนย์หกนี่ สูตรใหม่สูตรใหม่ นี่
อืมอันนี้สูตร
ซุ่มนี่สูตรใหม่ได้อันผู้เฮ็ด
โอ้สูตรใหม่สูตรใหม่
มันถือคือเก่าแม่ป้าที่ทั่วหันนี่สำหรับยังน้อยตัววันนี่ นี่ ศูนย์สาม สามศูนย์กลับเป็นตัววันกลับ
โอ้ปูมักศูนย์สามแฮะ
ผู้ซื้อหลายเท่น ศูนย์สาม
ครับผมศูนย์สามนี่สิปู่
เออไผว่าดับกระซัง ศูนย์สามผู้เอา
โอ้พอลอตเตอรี่ขึ้นหน่อยขึ้นใหญ่อยู่หนึ่ง ลอตเตอรี่แม่ปูหลายๆยัง
ตัวใดตัวใด
ฮะ
ศูนย์สามแม่เยอะอยู่น้ำผู้ชายเห็นไหม
แม่นบ่
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
้
อยู่น้ำผู้ชายไหม
โอ้ยโอ้ยเสียดายเด้อบัด
โอ้ใครมันปูนี่ก็มันปูนี่เอาเล่นบ่ปู
ศูนย์สาม
โอ้ยเอาแล้วเนาะ
โอ้อยู่
มันบ่มีไหมบ่มีเด้
มีอยู่ปูอั่นผมมาวันหนึ่งหั่น
โอ้ยเสียดายเด้อบัด
มันมีลอตเตอรี่อยู่หั่นสามเจ้า
นั่นนั่นนั่นเลย
ยังอยู่ปูศูนย์สาม
อ้าวนี่ครับ คือคือสูตรนี้เป็นสูตร
มันบ่ได้กลับเด้สูตรนี่
ครับผม
ตรงตรงเลย
โอ้ตรงตรง
ตรงตรงเลยนี่ เห็นบ่นี่ศูนย์หก ศูนย์สอง เก้าสอง ช่วงเรียนหน่อยเขาจะถืออยู่แล้วหน่อยก็ศูนย์สาม
ครับผม
โอ้มาในแม่ปู
<laughs> ว่าถือได้นี่แม่สูตรตัวนี้ก็ถือดีดีนี่สูตรที่ตัวนี่
สูตรสี่ตัวนี่ที่ปู
นี่ นี่นี่
เออนี่แหละสูตรนี้ที่ เอฟ ซี เพิ่นมักนะ
นี่นี่สี่ตัว
สูตรสี่ตัว
นี่นี่มีสี่ตัว
สี่ตัวมาสองตัวนี่
เออนี่นี่มีเท่านี้ไปจะซื้อก็ซื้อเด้อนี่เด้อเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สี่
มีเท่านั้น
โอ้ครับผม สูตรสี่ตัวนี้
นั่น
สูตรสูตรนี้บ่เปลี่ยนแปลงหรือหรือต้องเอา
บ่บ่บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนจักเที่ยแม่นบ่ปู่
บ่บ่เปลี่ยนจักเที่ยเด้
มัน
เก้ากับศูนย์มาหนึ่งตัว
สิสิออกอยู่ในวนเวียนอยู่ในวนเวียนนี่ทุกงวดบ่ปู่
อืมทุกงวด สองสามมาหนึ่งตัวเห็นบ่มาสองมา
ครับผมโอ้
เก้ากับศูนย์มาหนึ่งตัว
ครับผม
นี่เอามาใส่สามกับสี่นี่ ซุ่มดับเนี่ย
ครับผม
<laughs> ซุ่มดับมาว่า
อ่ะ เอาครับกราบนมัสการปู่หลายๆครับผม เอานี่ครับ
อืม
มาดูกันนะครับผมอ่าให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้
เออ
อ่า สูตรของปู่ก็ได้เบิ่งกันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกบ้านครับผม อ่าท่านคงบางท่านอยู่หรอกเนาะเอานี่ก็คือโค้งสุดท้ายของปู่กันแล้ว อ่าบนวิ่งแปดหลักหน่วยเลยพี่น้องส้มหลักหน่วย อ่าเจ็ดแปดหกแปดถ้าเลขสามตัวก็สองหกแปดสองเจ็ดแปด
ล่าง ล่างวิ่งศูนย์เด้อ
อ่าถ้าล่างวิ่งศูนย์เมื่อปูเนาะ
โอ้หลังวิ่งสวนบ่ครับเนี่ย
แน่นอน
นี่ครับเขียนไว้แล้ว
เห็น
ล่างวิ่งศูนย์
เห็นบ่ผู้ว่าหากอดมันล่างบ่มาศูนย์
งวดนี้สิมาเนาะปู
งวดนี้แน่นอนเลยงวดนี้
งวดนี้ปูว่ามา
ครับผมโอ้ปูว่างวดนี้สิมาเนาะปูเนาะล่างเนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้ว
ศูนย์แปดศูนย์หกห้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามพี่น้อง
โอ้ นั่น
เห็นบ่มาหันผู้ว่าบ่มาเห็นบ่
นี่ครับ
ออก <laughs> นี่บ่ <laughs> ออกเก้าสองพุ่น
ครับผมโอ้แม่แม่นปูว่าบ่มากบ่มาดีเนาะปูเนาะ
ง่าย ออกมันจะออกบนศูนย์ปู่ก็ยังว่าอยู่เห็นบ่
ครับผม
ไปศูนย์เจ็ดนั่นปู่ถึก
ครับผมบัดนี้งวดเบิ่งนึงหั่นว่าปูว่าศูนย์บ่มาบน
<laughs> นั่นแหละ
โอ้ปูนว่าศูนย์บ่มาล่าง
บ่บ่มาล้างมัน
นั่นแหละ
ศูนย์บ่มาล่าง
นึงหั่น
เออ
บัดนี้งวดนี้สิมาศูนย์
มาแน่นอน
ครับผม
พันเปอร์เซ็นต์ร้อย ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้ว
บู๊ยอ่ะพี่น้องท่านผู้ชมฟังเอาคักเด้อพี่น้องร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ศูนย์มาล่างเต็มๆเลยพี่น้องผู้ชมถ้าไผบ่ได้บ่เสียศูนย์นี่บ่ได้บ่ปู
บ่
บ่ได้เงิน
บ่ถือเด้อเห็นบ่ปู่ว่าหั่น
เอา
ครับผม
แคปหน้าจอไว้ครับผมโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์มันขันเนาะขันห้าแปดเนาะศูนย์ศูนย์มันขันห้าแปดเห็นบ่ออกห้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์มางวดนี้มัน
ครับผม
ต้องมันมาขันมันต้องบ่มาศูนย์เป็นงวดที่สี่
ครับผม
เห็นบ่ว่าหั่น
อ่ะครับกราบนมัสการปู่หลายๆครับผมอ่าถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ได้เลยพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม